อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกินอย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่าไปนอนคอยวาสนาอย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุขอย่าไปชิงสุขก่อนห้ามอย่าพร่ำก่อนทำอย่ารำก่อนเพลง ผืนดินถิ่นป่าสายธาราภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานเอาไว้ให้ลูกหลาน เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราช ตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระทุกรูปพระสังฆาธิการหลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอา หลวงปู่หลวงตาของเรา เจริญพรเจริญธรรมแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ เอาเช้าวันนี้ก็มาติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิต ทางสถานีวิทยุของเรา เจริญพรลูกจิราพรลูกมาบ้า คุณโยมสมคิด และก็อีกหลายๆท่านนะเข้ามาทักทาย <coughs> ก็มาติดตามรับฟังรับชม ในการถ่ายทอดสด และก็ส่งออกทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง คุณโยมสายหยุดเปรมวิชัย คุณโยมพิมพาพรและคุณโยมอ้อยอาจเจริญพร วันนี้พูดถึงเรื่องของ กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักลูกหลานดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรลูกหลานดีล้วนยึดมั่นกตัญญู เจริญพรคุณครูวันธนีสว่างดี คุณครูรัตดาจันตรงคุณโยมนิชา โมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ ในเช้าของวันนี้ ที่พูดเรื่องนี้ ก็เป็นการได้ปลูกฝัง เรื่องของความกตัญญูกตเวที ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสเข้าไว้ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวที แปลความว่าความกตัญญูกตเวทีนั้น เป็นเครื่องหมายของคนดี เจริญพรคุณโยมพี่โอ๊ตนะ และองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสเข้าไว้ว่า ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นมารดาแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ญาติโยม เรียกว่าความกตัญญูกตเวทีนั้น เป็นมารดาแห่งคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง คนเราถ้าหากว่ามีคุณธรรม มากมายหลายหลวง แต่ว่าขาดความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนคุณแล้ว คนนั้นก็ได้ชื่อว่ายังไม่ดีแท้ แต่เป็นดีเทียมคุณโยมแม่สมศรีภูลทวีคุณโยมสงกรานต์ใจหวัง ลูกสมพรอ่ำทองอ่ะโมทนา ฉะนั้นเขาบอกว่าคนเรานี่ต้องรู้คุณคน รู้คุณของ รู้คุณคนรู้คุณของ แล้วก็รู้คุณสรรพสิ่ง จึงได้ชื่อว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ ถ้าไม่รู้คุณคนไม่รู้คุณของไม่รู้คุณสรรพสิ่งนั้นแสดงว่าเป็นคนไม่ ไม่บริบูรณ์ ยังไม่ใช่คนแท้แต่ว่าเป็นคนเทียม <laughs> อ่านี่ก็คุณโยมกชนิกาโมครัตน์ อนุโมทนาบุญด้วย นะ ที่ได้เข้ามาติดตามรับฟังกัน ฉะนั้นเนี่ย เราจะไปอยู่ณแห่งหนตำบลใดก็ตาม ใครมีคุณแก่เราแม้เพียงน้ำหยดหนึ่ง แม้เพียงข้าวสักคำหนึ่ง น้ำหยดหนึ่งเราก็จะต้องตอบแทนเป็นสายทาน ให้หลั่งไหลไป ข้าวสักคำหนึ่งเราก็ต้องตอบแทนข้าวเป็นเกวียนเป็นตันไป นี่เราก็จะต้องตอบแทนบุญคุณท่านทั้งหลายเหล่านั้น ที่ได้มีอุปการะคุณแก่เรา มากบ้างน้อยบ้างนิดบ้างหน่อยบ้าง ก็อย่าได้รบหลู่ดูหมิ่นบุญคุณท่าน เคยได้อุปการะอุปถัมภ์อุปถาก ที่ท่านได้ให้ข้าวให้น้ำให้ปัจจัยสี่ ให้คำแนะนำให้คำสั่งสอน แม้เพียงเล็กเพียงน้อยก็ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เรา และโดยเฉพาะแผ่นดินของเราในญาติโยม มีอุปการะคุณแก่เรามหาศาล เพราะอะไร เพราะว่าบรรพบุรุษ สถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันชาติศาสนา ได้ปกป้องรักษากอบกู้ ดูแลเอาไว้ให้พวกเราได้อยู่ทำมาหากิน จนมีชีวิตมีความสุข มีความเจริญมีความรุ่งเรือง เหมาะควรแก่บุญวาสนาบารมีของแต่ละคนละคนไป เราจะไปบอกว่า คนแต่เก่าแต่ก่อนก็มันเป็นหน้าที่ของพวกเขา เขาเกิดมาก่อนก็ต้องเป็นธรรมดาต้องรักษาดูแลต้องสละเลือดสละเนื้อสละชีวิต ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันกอบกู้ส่งต่อให้ลูกให้หลาน ก็สมควรแล้วถูกแล้ว จะไปบอกว่ามีบุญมีคุณอะไรแก่เราเล่า มันคนละยุคมันคนละจำมาสมัย โลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ถ้าบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่งคิดอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคนจังไร <laughs> อ๋อแม่หลวงพ่อแรงไปหรือเปล่า อืมก็ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาพูดนะนะ <laughs> พระพุทธเจ้าบอกว่าจันไรแล้วฉิบหายแล้วนะ ฉะนั้นนี่ญาติโยม อ่ะคุณโยมพ่อกำนันแสวง คุณโยมอะไรเนี่ย อัฐพงศ์อ้าวโมทนาโมรี เป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ โครงการ ต่างๆไม่ได้โทรได้ถามกันเลยช่วงนี้ ตั้งแต่โควิดมาก็พยายามรักษาชีวิต เอาให้รอดนะ อ้าวคุณโยมอัฐพงศ์ โมรี ลูกศรีอมรโมทนาบุญด้วยพาสุขเจริญยิ่งกราบนมัสการ ก็ฝากเขาไว้นะโยมนะให้พวกเรานั้น กตัญญูต่อชาติ ต่อพระศาสนา ต่อพระมหากษัตริย์ กตัญญูต่อชาติก็คือให้รู้รักสามัคคี ให้เมตตาปราณีให้อภัย อย่าทำให้คนในชาติแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวก อย่าไปจงเกลียดจงชังซึ่งกันและกัน บุคคลใดทำให้เกิดความแตกแยกในชาติบ้านเมือง บุคคลคนนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอกตัญญู เป็นคนเนรคุณ นะ เป็นสังฆเภทได้ทำอนันตริยกรรม ให้เกิดขึ้นเรียกว่ากรรมหนักกรรมใหญ่ ตายไปแล้วก็จะต้องไปตกอเวจีมหานรกนะโยมนะ ฉะนั้นถ้าจะกตัญญูต่อชาติบ้านเมืองก็ให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำหน้าที่ของเราให้บริสุทธิ์ให้ยุติธรรม ทำหน้าที่ให้สุจริตอย่าคดอย่าโกงอย่าทุจริตอย่าคอร์รัปชัน ถ้าเราทุจริตคอร์รัปชันคดโกงเราก็เป็นคนอกตัญญูโยม นะ โน่นแหละอเวจีมหานรกรออยู่ อบายภูมิรออยู่ อย่าเห็นแก่เล็กแก่น้อยอย่าเห็นแก่ปากแก่ท้องอย่าเห็นแก่พวกแก่พ้อง อย่าเห็นแก่ความร่ำความรวย นะอย่าเห็นแก่อำนาจ วาสนาบารมีต่างๆนานา จงทำหน้าที่ให้สุจริตนะทำหน้าที่ให้สุจริต นี่ กตัญญูต่อชาติบ้านเมืองต้องรู้รักสมัครสมานสามัคคีพาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองอย่าขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่กตัญญูต่อชาติ กตัญญูต่อพระศาสนา เราท่านทั้งหลายก็จะต้องช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นั่นก็คือน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสภายในใจของเราให้มันเบาบางให้มันหมดไป ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านภาคเพียรอุตสาหะประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบกรรมดีเพื่อความพ้นทุกข์ ศีลธรรมน้อมนำเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเอาไปประกอบภารกิจหน้าที่การงาน ของเราให้ดีให้งามที่หลวงพ่อบอกว่าให้ดีงามงดงามงอกงามแล้วก็สวยงาม เอาไปทำเอาไปใช้ให้เกิดความถูกต้องถูกทางแล้วก็ถูกทำนำพาชีวิตนำพาสังคมนำพาประเทศชาติให้รอดให้ปลอดภัย นี่กตัญญูต่อพระพุทธศาสนาต่อศาสนาที่ตนนับถือ ก็อย่าได้เบียดเบียนเข็นฆ่า อย่าได้ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของศาสนา ต่างคนต่างก็นับถือต่างคนก็ต่างประพฤติปฏิบัติต่างคนต่างก็อยู่ ด้วยความรู้จักหน้าที่เคารพนอบนบซึ่งศรัทธาของกันและกัน ไม่ด่าทอไม่ต่อว่ากันนะโยมนะอ่ะโยมแม่ติ๋งคงฟักอโมทนาบุญด้วย กตัญญูต่อสถาบันของพระศาสนา ก็ช่วยกันประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ประการสุดท้ายนี่เรียกว่ากตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยของเรา ได้อยู่มาได้ได้อยู่มารอด เพราะเรามีสถาบันหลักนั่นก็คือ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ญาติโยม ทุกยุคทุกสมัยนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณปลุกจิตปลุกใจ เป็นผู้นำในการกอบกู้ปกครองรักษาบริหาร บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ให้อยู่ดีให้มีความสุข ให้ไพร่ฟ้าประชาชนอยู่ด้วยกันด้วยความรู้รักสมัครสมานสามัคคี ปกป้องพื้นแผ่นดิน อาณาประชาราษฎร์ให้มีความสุขให้มีความเจริญ โยมสุภจิราวงศ์พวนอาสาธุจ้ะนะ เรากตัญญูต่อท่านนั้นก็คือ ให้เราจงรักภักดี ให้เราน้อมนำเอาพระราชดำริพระราชดำรัสที่พระองค์ได้ทรงตรัส แนะแนวทางนำทางบอกทาง ให้แก่เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติและก็จงได้น้อมนำเอาหลัก พระราชดำริพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทต่างๆท่านได้ช่วยคิดได้ช่วยค้น ได้ช่วยคุย ได้แนะได้นำได้ส่งได้เสริมได้เพิ่มได้เติม เจริญพรคุณโยมพี่มหาสมนึกพับโพ อ่าเจริญพรสาธุนะฮะ เจริญพรคุณครูพัชรีชูช่วยอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ นั้นเราก็เอาสถาบัน พระมหากษัตริย์ของเรา ในการยกจิตยกใจของเราให้สูงส่ง เสียสละอย่างพระองค์ท่านนะโยมนะ และก็น้อมนำเอามาใช้ ทรงตรัสสิ่งหนึ่งประการใด เป็นคุณูประโยชน์คุณูประการ ให้เราท่านทั้งหลายนะได้ประพฤติปฏิบัติ อ้าวอันนี้ก็คุณโยมรุ้งตะวันนะอโมทนาบุญด้วย อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> รุ้งตะวันหรือรุ้งตะ น่าจะเป็นรุ้งตะวันนั่นแหละ คุณโยมธัญพัฒน์อโมทนาสาธุนะจ๊ะอ้าวจากนั้นก็ฝากเอาไว้ พวกเรานะดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร์ตลอดไป เนี่ยญาติโยม นั่นก็คือว่าพระองค์ได้ทรงน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอน พระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สืบ สารรักษาต่อยอด ให้มีความเจริญมุ่งรุ่งเรืองมั่นคง เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติ ประเทศไทยของเราก็จะได้อยู่รอด อยู่ดีมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะโยมนะ อ้าวโมทนาบุญด้วยแล้วกัน อ่ะลูกบำรุงก้อนกลีบนะอ่ะช่วยกันไป อ่ะวันนี้ก็ฝากเอาไว้ว่ากตัญญู ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา สามสถาบันหลัก ให้เราน้อมนำหลักธรรมคำสอนได้ประพฤติปฏิบัติให้รู้รักสมัครสมานสามัคคี กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะเราเกิดในเมืองไทยเกิดในชาติไทยเกิดในประเทศไทย จะเกิดถิ่นใดที่ใดแห่ง สามัคคีจะมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หลาย ได้น้อมนำ ดังที่กล่าวแล้วก็ขออนุ อ่ะสุดท้ายนี้อ่ะ ห้าโมงครึ่ง เราก็มาติดตามรับฟังรายการถ่ายทอดสดเทศมหาชาติ เฉลิมพระเกียรตินะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกันที่สิบสองและก็กันที่สิบสาม สุดท้ายแล้วนะโยมนะต่อจากนั้นก็คงจะเป็นการ เทศวิเคราะห์ธรรมตามแหลบถ้าหลวงพ่อมีโอกาสก็จะมาเทศด้วยนะ <laughs> เอาวันนี้ก็มีท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมกันเป็น สองร้อยบาทโยมแม่จำเนียนแสงซื่อห้าร้อยบาท ลำไยสองร้อยบาทโรงพยาบาลสนามสองร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟวัดดอยหนึ่งร้อยบาท โยมแม่นิยมหมู่บ้าน วาสนาบุงวังงิ้วเทศมหาชาติสองร้อยบาทร้านป้อฟอริส ตลาดเทศบาลสองอีกหนึ่งร้อยบาทที่ร่วมเป็นเจ้าภาพบูชาขันกันเทศนะโยมนะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ ส่วนการเทศมหาชาติที่วัดดอยท่าเสาเนี่ยก็วัน ที่หกนะโยมนะวันที่หก ตุลาคมนี้เป็นวันศาสตร์ไทย ก็จะเทศตอนเช้าคาถาพันตอนสายก็พระมาลัยตอนบ่ายก็เทศมหาชาติสิบสามกัน เวลากลางคืน สิบเก้านาฬิกาก็เทศกันพิเศษนะโยมนะ ศรัทธาญาติโยมมีโอกาสก็มาถ้าไม่ติดนะนโยบายในการ <laughs> รวมคนของนะทางจังหวัดนะไม่ให้เกินห้าสิบคนนะนะ ตอนนั้นถ้าหากว่าปลดล็อกแล้วก็คงจะมากันได้แต่ก็ดูสถานการณ์ก่อนว่าการแพร่เชื้อ ในจังหวัดมีมากมีน้อยเพียงไรคุณโยมสิริพรแสงรัศมีลูกอันนิว โมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ ขอโมทนา ส่วนบุญกฐินของทางวัดดอยก็ตรงกับวันพฤหัสที่ยี่สิบแปด ตุลาคมนะก็ทอดผ้ากฐินทานในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงตอนเช้านะพิธีก็ จะมีพิธีในการ <coughs> แห่องค์กฐิน แล้วก็ทำขวัญกฐิน แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ถวายผ้ากฐินทานเที่ยงวันก็ร่วมรับประทานอาหารโรงทานนะโยมนะ ก็ขออนุโมทนาบุญเดี๋ยวแจ้งให้ญาติโยมได้ทราบด้วยกันทุกคนทุกท่านเนาะ ซึ่งก็จะสามารถได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการทอดผ้ากฐินทานปีนี้ก็มีทางต้นศรัทธาท่านเจ้าภาพ จากกรุงเทพมหานครนะ อ่ะวันนี้ ใครจะจับจะจองเป็นเจ้าของก็โทรมาพ่อปอป๊อกก็ได้ที่หลวงพ่อก็ได้หรือที่วัดก็ได้นะโยมนะ ก็จะรับต้นบุญต้นศรัทธาของญาติโยม อาฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ
มีแม่บุญเลื่อนแม่บุญเลื่อนคอยสูง
คุณโยมแม่บุญเลื่อนคอยสูง
เดี๋ยวผมไม่ตรงไหนนะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยใช่ไหม
แม่บัวผันจันมีหนึ่งกอง
แม่บัวผันจันมี
คุณสุรีแสงทองหนึ่งกอง
คุณโยมสุรีแสงทอง
หนึ่งกองอาจารย์กอง
หนึ่งกองร่วมกันเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวจดชื่อเขาไว้ วันนั้นก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้ถวายนะโยมเนาะ วันนี้ ก็หมดเวลาแล้วขอให้โชคดีให้มีชัยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร